การแสดงโอวาทปาติโมกข์นะถามโยมนิดหนึ่งว่าใครเป็นผู้แสดงโอวาทปาติโมกข์ ระหว่างพระพุทธเจ้าเป็นผู้แสดงกับสาวกเป็นผู้แสดง โอวาทปาติโมกข์ โอวาทปาติโมกข์เนี่ยเป็น โอวาทที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เป็นผู้แสดงด้วยพระองค์เอง นะคำว่าสัพพปาปัสสะอาการนังกุศลสะอุปสัมปทาสจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานสาสนัง คำว่าเอตังพุทธานสาสนังนั่นก็เป็นคำสอนของพระเจ้าทั้งหลาย ของคำสอนของพระเจ้าทุกๆพระองค์ พระพุทธเจ้าบางพระองค์เนี่ยมีการแสดงโอวาทปาติโมกข์แต่ไม่มีการบัญญัติสิกขาบท ให้พระภิกษุได้ประพฤติปฏิบัติ เหตุผลก็คือในยุค บางยุคบางสมัยที่พระเจ้าอุบัติเกิดขึ้นในช่วงที่คนมีอายุยืน พระเจ้าจะอุบัติเกิดขึ้นในช่วงที่คนอายุไม่เกินแสนปี สูงสุดไม่เกินแสนปีต่ำสุดไม่ต่ำกว่า100 ปี ในช่วงใดก็ตามที่คนมีอายุยืนในช่วงนั้น หากมีพระเจ้าอุบัติเกิดขึ้น คนที่บวชตาม ความศรัทธาที่ตนมีและบวชเข้ามาในพระศาสนานั้น พอบวชเข้ามาแล้วเนี่ยไม่มีข้อปฏิบัติหรือไม่มีการกระทำใดๆก็ตามที่ทำให้เกิดข้อผิดพลาดถูกตำหนิติติง จึงไม่มีการบัญญัติสิกขาบท เป็นปาติโมกข์อีกแผนกหนึ่งที่เรียกว่าอาณาปาติโมกข์ ฉะนั้นในส่วนเบื้องต้นให้ญาติโยมเข้าใจว่าปาติโมกข์นี่มีอยู่สองอย่าง โอวาทปาติโมกข์กับอาณาปาติโมกข์ โอวาทปาติโมกข์คือเป็นปาติโมกข์ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทุกๆพระองค์ทรงแสดงด้วยพระองค์เอง แสดงตอนไหนอย่างไร นะ ใน ศาสนานี้เนี่ยพระองค์แสดงในวันขึ้น15ค่ำเดือน3ที่เราเรียกว่าวันมาฆบูชา ส่วนอาณาปาติโมกข์เนี่ยเป็นการ แสดงของสาวกที่พระองค์ประทานอนุญาต หลังจากที่มีการงดแสดงโอวาทปาติโมกข์ โอวาทปาติโมกข์เนี่ยพระองค์แสดงในช่วง นะ กึ่งพุทธกาลในช่วงต้นปฐมโพธิกาล ตอนนี้พระองค์แสดงโอวาทปาติโมกข์แสดงครั้งแรก วันไหนอย่างไร เราก็นับไปตั้งแต่พระองค์ตรัสรู้ธรรมในวันขึ้น15ค่ำเดือน6และพระองค์ก็ไปจำพรรษาอยู่ที่อิสิปตนมฤคทายวัน แสดงปฐมเทศนาโปรดพระปัญจวัคคีย์ในวันขึ้น15ค่ำเดือน8หลังจากออกพรรษา พระองค์ก็จาริกจาก อิสิปตนมฤคทายวันมายังกรุงราชคฤห์ และก็มีการแสดงธรรมโปรดกุลบุตรในระหว่าง และก็ได้มายังกรุงราชคฤห์และก็มีการแสดงธรรมโปรดชฎิลสามพี่น้องพร้อมทั้งบริวาร และหลังจากนั้นโยม อุปติสสะปริพาชกและก็โกริตะปริพาชกเนี่ย ได้ เจอพระอัสสชิเถระ คืออุปติสสะปริพาชก ได้พบเห็น พระอัสสชิเถระได้ฟังธรรมในสำนักของท่านและสามารถเจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระโสดาบันบุคคล ภายหลังตนก็นำธรรมะนั้นไปแสดงแก่สหายกล่าวคือโกริตะมานพ โกริตะมานพก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคลเป็นพระโสดาบันและทั้งคู่ก็ไปหาอาจารย์เพื่อที่จะชวนอาจารย์กล่าวคือสัญชัยปริพาชก ไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค แต่ตอนที่ไปชวนอาจารย์เนี่ยประโยคเด็ดของอาจารย์ก็คือคนโง่กับคนฉลาดใครมากกว่ากัน คนฉลาดนี่น้อยกว่าคนโง่นี่มากกว่า อาจารย์สัญชัยก็เลยบอกว่า งั้นเธอก็พาคนฉลาดนั่นแหละไปหาสมณโคดม คนโง่ก็ให้มาหาเรา และเมื่อ สารีบุตรปริพาชกกับโกริตะปริพาชกเนี่ยพอเป็นพระโสดาบันเนี่ยเราสามารถจะเรียกท่านได้ว่าปริพาชกได้ไหมในฐานะ เรียก ย้อนอดีตของท่านแต่ถ้าหากว่าเป็นพระโสดาบันแล้วโยม ความเป็นนักบวชนอกศาสนาไม่มีแล้ว นะไม่มีความเป็นนักบวชนอกศาสนาไม่ได้มีความเป็นปริพาชกอยู่แล้ว แต่เรียกขานในฐานะให้เห็นว่าก่อนหน้านั้นท่านเป็นปริพาชกมาก่อน หลังจากที่ อุปติสสะมานพกับโกริตามานพไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าและทูลขออุปสมบท พระองค์ก็อุปสมบทให้ เป็นเอหิภิกขุนะ หลังจากนั้นหลานชายเนี่ยก็เข้าไปหา พระผู้มีพระภาคหลานชายของพระสารีบุตรเถระเพื่อที่จะต่อว่านะเอาญาติผู้ใหญ่ของตนเองไปบวช แต่ปรากฏว่า พอเข้าไปแล้วเนี่ยพระองค์แสดงธรรมให้ฟังเกิดการสนทนากันในสวนเบื้องต้น และพระองค์ก็แสดงธรรมให้ฟัง พอแสดงธรรมให้ฟังนะพระสารีบุตรอยู่ณสถานที่นั้นด้วยถวายงานพัด นะเบื้องหลังพระผู้มีพระภาค ฟังธรรมนั้นด้วยเจริญวิปัสสนาไปด้วยบรรลุเป็นพระอริยบุคคลไปตามลำดับเป็นพระอรหันต์ หลังจากที่พระองค์แสดงธรรมจบพระองค์ก็อันตรธานหายไปนะไปปรากฏอยู่ที่วัดเวฬุวัน พระสารีบุตรเถระ ก็ทราบว่าพระองค์ไปที่วัดเวฬุวันก็ตามไปโยม ในคราวครั้งนั้นแหละพระองค์แสดงโอวาทปาติโมกข์ ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับการแสดง บทบัญญัติการบัญญัติสิกขาบทแต่อย่างใดปราชิกสี่ยังไม่มีในขณะนั้น การที่ใครคนใดคนหนึ่งบอกว่ามีความสืบเนื่องกับการบัญญัติสิกขาบทและพระองค์ก็แสดงโอวาทปาติโมกข์เนี่ยอันนี้เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องเป็นความเข้าใจที่ผิด ฉะนั้นในช่วงโอวาทปาติโมกข์ที่ผ่านมาวันมาฆบูชาที่ผ่านมาก็มีญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาบ้าง พระภิกษุสามเณรบ้างก็พูดถึงโอวาทปาติโมกข์แต่ก็มีบางคนบางท่าน พูดผิดพลาดไปจากหลักธรรม พูดไปจากธรรมวินัย เมื่อพูดผิดไปจากธรรมวินัยก็มีอุบาสก บางคนบางท่านเห็นว่าการพูดแบบนี้ไม่ถูกต้องอุบาสิกาบางคนบางท่านเห็นว่าการพูดแบบนี้ไม่ถูกต้องก็ออกมาท้วงติง อันนี้ก็เป็นความงามของธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า คือเราเห็น อุบาสกบางคนบางท่านพูดผิดอุบาสกอุบาสิกาบางคนบางท่านก็ออกมาท้วงติงอย่างเนี้ยเป็นการกระทำที่ถูกต้องควรที่จะเป็นอย่างนั้น แต่ปรากฏว่า พอมีการท้วงติงกัน คนที่ถูกท้วงติงก็ดีหรือคนที่ชอบคนที่ถูก ท้วงติงก็ดีกลับรู้สึกไม่พอใจ เหมือนกับว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจ้องจะคอยจะจับผิดนู่นนั่นนี่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายจะต้องทำความเข้าใจว่า เราจะปกป้องคนหรือเราจะปกป้องธรรม ในขณะที่อุบาสก ท่านหนึ่งพูดผิด และมีอุบาสกอีกท่านหนึ่งรู้ว่าอุบาสกท่านนี้พูดผิดแล้วมาท้วงติงแสดงว่าอุบาสกท่านนี้ กำลังปกป้องธรรมะหรือเปล่าหรือปกป้องคน ถ้าหากว่าต้องการให้มีการพูดถูกต้องตามหลักฐานคัมภีร์แสดงว่าพยายามปกป้องธรรมะ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งที่ชอบผู้ที่กล่าวผิด ก็ออกมาปกป้อง การปกป้องในที่นั้นต้องถามว่าปกป้องธรรมะหรือปกป้องคน ถ้าหากว่าปกป้องธรรมะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าปกป้องคนที่พูดผิดอันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องใคร่ครวญว่าถูกต้องหรือไม่เป็นประการใด นั่นเพราะว่าพระธรรมคำสอนของพระองค์ที่พระองค์ได้ตรัสแสดงไว้ ในแต่ละครั้งแต่ละครั้งโยม บางคนบางท่านนะเกี่ยวกับปาติโมกข์นั่นแหละ โอวาทปาติโมกข์ ใครแสดงนโยมเกตโอวาทปาติโมกข์ อุตส่าห์หลับตาฟังแล้วอาจารย์ก็ยังถามอีกนะ โอวาทปาติโมกข์ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงด้วยพระองค์เอง ไม่ใช่สาวกแสดง อาณาปาติโมกข์ที่ภิกษุนำมาสวดสาธยายทุกๆกึ่งเดือนเรียกว่าลงอุโบสถกระทำปาติโมกข์อุโบสถนี่นะ เป็นการแสดงของสาวกฉะนั้นเราต้องแยกโอวาทปาติโมกข์กับ อาณาปาติโมกข์อาณาปาติโมกข์หมายถึงสิกขาบทที่พระองค์บัญญัติขึ้นและประทานอนุญาตให้ภิกษุแสดงทุกๆกึ่งเดือน อาณาปาติโมกข์แสดงหลังจากที่พระองค์งดแสดงโอวาทปาติโมกข์พระองค์แสดงโอวาทปาติโมกข์มาตามลำดับจนกระทั่งในครั้งหนึ่งพระองค์ประทับอยู่ที่บุพพาราม เป็นอารามของ นางวิสาขาสร้างถวายไว้ในพระศาสนาในคราวครั้งนั้นเป็นวันอุโบสถ เมื่อถึงวันอุโบสถพระองค์จะแสดงปาติโมกข์กล่าวคือโอวาทปาติโมกข์นี้นี่แหละ แต่ปรากฏว่าพระองค์ทรงเงียบ ไม่แสดงโยม พระอานนท์ก็ ตรัสทูลให้พระองค์แสดงโอวาทปาติโมกข์3 ครั้ง จนกระทั่งพระองค์บอกว่าเนี่ยบริษัทไม่บริสุทธิ์ คำว่าบริษัทไม่บริสุทธิ์ก็คือมีพระภิกษุกระทำผิดศีล อยู่ในที่นั้น ขาดจากความเป็นพระภิกษุอยู่ในที่นั้นถ้าพระองค์ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์อันตรายจะเกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้ไม่บริสุทธิ์ รูปนั้นๆพระองค์ก็เลยไม่ทรงแสดง ฉะนั้นเมื่อพระองค์ไม่ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ภายหลังมาหลังจากเหตุการณ์นั่นแหละพระองค์ก็เลยให้สาวกแสดงอานาปาติโมกข์ คือยกสิกขาบทที่พระองค์บัญญัติ แสดงหลังจากนั้น นั้นจึงเป็นวิธีการปฏิบัติในการฟังปาติโมกข์ลง มีการกระทำอุโบสถของพระภิกษุตั้งแต่สมัยที่พระองค์ยังทรงพระชนอยู่จนถึงปัจจุบัน นั้นญาติโยมท่านใดที่ บอกกล่าวแนะนำเกี่ยวกับธรรมะถ้าหากว่ามีการกล่าวผิดคลาดเคลื่อนไปจาก ความจริงตามหลักฐานบาลีอรรถกถาฎีกาตามแบบการศึกษาแบบเถรวาท และมีญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาที่เห็นว่าการท้วงติงนี้จะทำให้เกิดโทษต่อผู้ที่รับฟัง เราก็ควรที่จะรับฟัง ถ้าหากว่า เราไม่รับฟังเราไม่ประพฤติปฏิบัติตามคำแนะนำของบุคคลอื่นที่เขากล่าวอย่างถูกต้องก็อาจจะเป็นการทำให้พระศาสนาเสียหายก็เป็นได้ ฉะนั้นเวลาที่ญาติโยมทั้งหลายพูดถึงโอวาทปาติโมกข์ ไม่ว่าจะเป็นคาถาที่หนึ่งคาถาที่สองคาถาที่สามโยมสัพพปาปัสสะอาการนังอยู่ในคาถาที่หนึ่งในธรรมบทนะ ไม่ทำบาปทั้งปวงแต่ปรากฏว่าบางคนบางท่านไม่ชอบใจที่มีคนอื่นท้วงติงคนที่ตนเองชื่นชอบก็ไปด่าไปว่าแสดงว่าไม่ได้ ทำตามโอวาทปาติโมกข์ในคาถาแรก นะในคาถาที่สอง ขันติปรมังตโปติติขา นะ ขันติคือความอดกลั้น เป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งแสดงว่าเมื่อมีคนท้วงติงมา ตนอาจจะอดกลั้นไม่ได้จึงมีการด่าบุคคลนั้นๆนะ ในคาถาที่สามอนุปวาโทอนุปคาโตเป็นต้นนะก็คือการไม่ว่าร้าย การ ไม่ทำร้าย การไม่ว่าร้ายคือการไม่ได้กล่าวด่าบุคคลอื่นกล่าว วจีทุจริต ฉะนั้นถ้าหากว่าเราถูกคนอื่นท้วงติ่งแล้วเรากล่าววจีทุจริตออกไป จะด่าบุคคลนั้นด้วยผรุสวาจาหรือจะพูดโดยประการใดๆก็ตามทั้งคนที่พูดเองทั้งคนที่ชื่นชอบ ก็ต้องกลับมาถามว่าในวันที่เราแสดงโอวาทปาติโมกข์ที่เราเอามาแสดงในสถานที่ต่างๆนั้น เราเพียงแค่แสดงหรือไม่อย่างไร อาจจะเพียงแค่แสดงแต่ไม่ได้ปฏิบัติตามโอวาทปาติโมกข์ก็เป็นได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องมาพิจารณากัน